ต่อยกูทำไมครับ
ตอนนี้มึงรู้หรือยัง ว่ากูเป็นใคร
มึงมึงใครครับเนี่ย
กูนี่ละเออ
พอแล้ว ต่อยไม่เกรงใจลายกูเลย
กูนี่ละเออ โอ้โหตบกัน มึงเป็นใครวะบักนาไล่
ผมออกจากคุกพี่
ไอ้เอาองได้ดีว่าได้ออกคุกมา
ขอเตือนมึงไว้อย่างนะ ว่าข้างในกับอยู่นี่ มันต่างกัน
ขันมึงอยากอยู่นี่แบบสุขสบายมึงต้องมาอยู่ใต้ร่มเงาของไอ้เสือเพชร
เรื่องแล้ว
โถไม่เอาหรอกครับพี่ผม ผมอยากทำงานสายขาวอ่ะ
อืมมันไม่มีหรอกสายขาวอยู่นี่ กูคำพูดเดียวเฮ้ย มึงอยากอยู่นี่ต่อ มีแต่สายเท่าเลยอยู่นี่ กูให้เวลามึงเจ็ดวัน ไปหาซวยไม่จ่ายกู
แล้วผมจะไปหาสวยจากไหนมาจ่ายพี่ล่ะ
มึงก็เฮ็ดงานตัวบักปึก แต่ว่าอันนี้นี่ เป็นการไถ่โทษ ที่ลูกน้อง ไปมึงหนึ่งหัน
ขอบคุณครับเท่
ไอ้มันไม่ยอมกับหัวให้เฮาเลยวะ
สร้างมัน ถ้ามึงยังมาจ่ายกู ถือว่ามึงเป็นคนเถื่อน
เฮ้ยมึงมึงใครวะเนี่ย ลูกพี่มึงอยู่นู่นไปไหนกันไป
เขตปกครองพิเศษผาฮอม ซึ่งมีผู้คนอาศัยอยู่ และปกครองตามแบบฉบับของตัวเอง สนับสนุนโดย MiW สมุนไพรขมต้องผสม MiW
ปักข้านี่ก็หนาคุณวะ
ที่บ้านกูใช่ไหมเนี่ย โกโล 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 โอ้ยบักหานี่บักบึกกระลึงขนาดเลย เป็นอะไรเฮ้ย กูพี่มึงอะเนี่ยกูแอล
เอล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 ไหน
แอล แอลไอ้เหี้ยมึงจำกูไม่ได้แล้วเหรอ กูแอลกูพี่มึงอะเนี่ย อ้าว
โอ้ข่อยก็ว่ามันไผ
เฮ้ยแม่งเอ้ยกว่าจะนึกได้
โอ้พี่เอล ว่าเจ้าเจ้ากลับไปเลยเด้ออยู่นี่ไม่มีผู้ใดต้อนรับเจ้าดอก
เฮ้ย เรื่องผ่านไปแล้วตอนนี้กูอยู่ตรงนี้กูไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว ตรงนี้มันที่ดินแม่กู
แม่เจ้ากับแม่ข่อยคือกันแหละเจ้ากลับไปเลย ขี้คุกไอ้คุกกี้กุ๊กกุ๊กกู
มึงไอ้ขี้ยามึงก็ไม่ต่างจากกูหรอกแม่งมึงดีตายเลยฟอยเฟยกูเข้ามาเต็มบ้านไปหมดแม่งเดี๋ยวกูแจ้งตำรวจจับแม่งหมดเลยเดี๋ยวไอ้เด็กเฮียโอ้ยแบบผีปอบ
โอ้ยหนามันมุนเจ้าไปถือเสือเพชรยองมันมานี่
เฮ้ยกูว่าจะถามอยู่ไอ้เสือเพชรนี่มันคือใครวะ แม่งส่งแม่งกวนทั้งตีนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะกูจะบอกให้กูก็ซวกแม่งแย่แล้วไอ้เสือเพชรเนี่ย ทำทรง
อุ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ดอกซุมื้อนี้บ้านเฮานี่มันเป็นเขตปกครองพิเศษแล้วเจ้าสิไปมีเรื่องนำเพิ่นบ่ได้ดอกแป๊กเพิ่นใหญ่คือหยังนี่
อืม อีหยังเนี่ย
โอ้ก็ของอีแม่ล่ะของแม่ยายมิวล่ะเราฝากไว้ให้เจ้าก่อนที่เราสิลากลับดาวย้ายเสือไปต่างโลกแล้ว เราบอกว่าให้ใส่ยามฉุกเฉินคับขันอีหลี ลงท่าอะไรวะเหลือนเมงเวทไปกู
เออ แล้วมันที่ไหนกูทำงานบ้างวะ
เจ้าลองไปเรียนอย่างน้ำข่อยไปล่ะ หัวโยกเลย
เอาแบบสุจริตได้ไหม
ขั้นสัน เขี้ยวแหละ เอามึงสีเฮาแข่งถือ
มึงพากูมาทำอะไรวะเนี่ย
เอาก็นี่ไงอะ
บ่ต้องเว้า โอ้โหนะสุภาพกันมาอย่าง
รู้ได้ไงวะ
เจ้าก็สปีกดีๆนะไอ้ข่อยเน่เจ้าเก่งใจห้อยซักแล้วเนี่ยนี่เราไปนอนทับหนังสือพิมพ์มาเนี่ย
อืม สปีกกลับมาเด้อ
ครับมารดาอะไรพี่
นายยังสู้สิคิดจะมาถึงตัวกูเก่งไม่ใส่คน
ก็พอตัวละครับเออทำไม
ทุยขี่เขากันมาหลดไม่ยันหรอก
แม่งที่นี่กูไม่ไหวแล้วนะ
พี่พี่ใจเย็น
ถอดให้กูดิ ถอดไปได้
โอ้ย
กูไม่ไหวแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่หนามหนามหนามพี่เจ้าก็บอกรถตี้ว่าเป็นงานหยังบ่สันเจ้าถือเตะปากแขวเฮียเบิดปากดิ
เฮ้ยเฮ้ยจับดีๆจับดีๆรถกูไม่ใช่ล้มเล่น
อุ๊ยสงขาด
แล้วงานนี้มันได้เงินเดือนเท่าไหร่วะ
งานเดิน เงินดี มีไอ้เบิ้ง เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ คือแล้ว <coughs> งานนี่มันเหมือนว่าสิได้เงินง่ายๆเด้งานมันสำบายก็จริงแต่นี่คือ passive income
เฮ้ย พาส่งพาสิบอะไรก็ว่าเถอะขอให้มันได้เงินอ่ะ
อืม เจ้าสิไว้บ่ล่ะพี่งานนี่ หนึ่ง ต้องตื่นแต่เช้า พามันไปกินหญ้า สอง ต้องเอาน้ำเอาในให้มันแล้วก็นอนเฝ้ามันเบิดมือเดี๋ยวมันสิไอออกไปกินข้าวผู้อื่น สาม เนี่ยเวลาเนี่ยเที่ยงเที่ยงเนี่ยไอต้องเอามันไปอาบน้ำแล้วทุกตัวเลยเอาไปลงบวก ไอเข้าใจป่ะดิ
แล้วมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่
กะ เพื่อมันสิใหญ่นะกะ ยังเร็วสุดน่ก็ประมาณ ปีครึ่งอะ
โทรมาหำกูบอกไม่อยู่แล้วป้านั่นดอก
นู่นนู่นพี่
ว้าย กล้วยนี่เป็นผักกาดผักบุ้งกล้วยเลยแบบ มือสองมืออาทิตย์สองอาทิตย์เอาไปขายกล้วยมันต้องใช้เวลาโดนๆเออเราเสือเพชรให้เวลาจะมือไอ้
หนึ่งสัปดาห์
เฮ้ย บ่ได้นี่นี่ ตอนมันกูเนี่ยไม่อยู่เขตนี้ไหมคือให้กูแค่สามมือเอง
สงสัยเราเก่งใจห้อยสักอายข่อย
โอ้ แมนอยู่
เจ้าเบิ่งดู
ออก เออ
อ่ะพี่ประเจิด
ครับแหลม
ผมเสร็จแล้ว
ครับ
หิมะตก
ขอบขอบใจหลายๆที่เสาควายให้อ่ะ
ยางมากกูว่ามันเงาะป่า
สองสตอบ
ครับขอบคุณครับแหลม
เส
ไปไป
ไปทำเอ
ไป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 
แม่งดูกควายอีกอ่ะ
เสเสเส
เอามาเป็นงานเจ้าตีนี่
บ่บ่บ่แมนก็ได้ทำที่มึงเห็นนี่ละงานกู้
โอ คิดตัวตาละละ
กูสิไปแล้วกูสิไปแล้วกูสิไปแล้ว
เออเออไปใส่ไปใส่
ไปมองต่อไปเดี๋ยวพาไปมองต่อไปไปไป
มึงมึงอ้ายข่อยนี่ ปัดทั่ว สนามมวยเลยตีไอ้
นี่แหละน้อง
มันยัง
ตลาดคลองถม
ครับด้วย
ตลกบ่ ค่ายมวยไอ้มึงได้เงินแท้ เออครูครับสวัสดีครับ
เออ
อันนี้ ไอ้เราอยากมาจับเป่า
มาทางไหนอ่ะ
ฮะ
มาทางไหน
บ่บ่มีตังค์ครับบ่มีตังค์เลยตอนนี้บ่มีตังค์เลยครับ
หมายถึงว่ามาจากทางไหน
อ๋อ
เออ
พาไอ้เพิ่นมาแบบจับน่วมเห็นว่าอยู่นี่แบบจับน่วมให้สามสต็อปบ่
อ่ะลองดู
แม่ยังว่าจับเป่า
อืม
เอ้ย ของเจ้าจับเป้า เจ้าไปใช้หยังร่วม
เป้าจังจังซี่บอก
โอ้โห คนละเป่าเลยพี่
สรุปให้เรามาจับเป่าติ
นี่ละน้อง อย่าดูถูกเด็กจับเป่าด้วยมึงเด็กมือละสองสามสต็อปคนเด้
โอ้ย เอ้ยโอ้ยเอ้ย อุ้ย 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 อุ้ยอุ้ย
เออเบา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 เฮ้ยเบาเฮ้ยเบาเบาเบา เฮ้ยพอก่อนเบาเบาก่อนดิมือใหม่มาเนี่ย อ่ะสลับดู
กูขอลองหน่อย
มันสิดีอีหลีบ่พี่ กระดูกเขามันคนละเบอร์กันเด้
เฮ้ยเรียบร้อย
มาแม่
ว่าแล้ว
สงสัยเราเฮ็ดงานนี่บ่ได้ดอก
ไม่หยังวะ
มันเฮ็ดให้เราคิดว่าดีเจ้าบึ้งนี่
บ้าดิอดีตเลยเราเคยมาสาวคู่ป่ะ
แม่นครับเออ
หามามา
อุ้ยไอ้ใจเย็นโอ้ยโอ้ผมว่าเราเปลี่ยนไปหลายแล้วดิตั้งแต่เราออกจากคุกมาน่ะ เออเออตะกี้เราเป็นคนอารมณ์ร้อนคืออย่างนี้เจ้าหูบ่ดิให้ย่างเหยียบเงาเราเปิดเบิร์เลยใส่เหมือนกูใส่หมดอ่ะอ่ะ
ว่าเรามาผิดหมองเลย ไปไปไปกูขึ้นแล้วล่ะเดี๋ยวว่าไปงานไหน
งานอย่างไร
รักต้นไม้ลงไปก่อนไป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 
เตือนน้องเตือนเตือนดาวดาวเอ้ยดาวไร
เป็นไงไรเนี่ยที่คอยบอกงานแกะสลักต้นไม้
ไอสัตว์กรีดยางก็คือกรีดยางแหมมาแกะสลักอะไรอยู่ได้
บ้านคอยเขาเอิ้นแกะสลักต้นไม้กรีดยางครับพี่ลุง
มันมันมัน
มันมัน
มันอยู่บ่ไอ้คือบ่ได้
มันไม่ใช่มันเว้ย
มันมันทำปันปือพี่ลุงปันปือ ปันปือแล้ว
เอาบัว ว่าจังไดหาสต็อปที่คุยกันไว้
เอ้า โทษที่พี่
โทษที่ยังขึ้นประโยคมาแบบนี้ มึงหมายความว่าจังได บัว
โอ้โทษที่พี่ ราคาย่างมันตกนี่ยายอยู่บ้านก็ไม่สบายมาอยู่บ้านก็ติดเป้งพอดี เฮ้ยมันไปติดเป้งบ้านใครหน้าตีมาเลยมานี่
มาบ้านพี่มาติดเป้งมาบ้านผม
โอ้ยแล้วที่สำคัญนะ ผมต้องหาตังแต่เมียกันพี่ถึงกับ พอตาก็เหลือเกินในนี้มันวันพื้อข้อพันสต็อปก็ไม่ได้เตี๋ยวสองพันสต็อปอย่างเดียวผมเจ็บพัวมัดมือทำพื้น
พอแล้ว ผมมาเก็บตัวย ผมบ่ได้มาพังปัญหาชีวิตของไผ หามึงบ่มี มึงออกจากเขตนี้ไป ลูกน้อง ล็อก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูให้มึงล็อกมันกูให้มึงล็อกกูไป ไป
เจ้าเพชร
ทางนี้ที่ยังนั่น มึงคิดดีๆที่มึงสิมีเรื่องคนอย่างกู ลูกปืนกู มันบ่มีตาเด้
ใครยุ่นบ่มีตาแม่บ่ถือเขาดอก
นี่มึงจะขูดรีดกันไปถึงไหนวะ
มึงหมายถึงไผวะ
มาแดงมาแดงสามสองสามสองเฮ้ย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 
ผมหมายถึงไอ้บัวครับ มันจะขูดรีดกรีดยางไปถึงไหน
อ๋อแล้วไป
มึงเห็นไหมกูมีมีนี่นี่เดี๋ยว
กูมีมัดมึงเอาไหม
เฮ้ยเดี๋ยว
เอางี้พี่ พี่บัวติดเสือเพชรเท่าไหร่
ห้า
สิบ สต็อป
เอ้า เมื่อกี้คือว่าหาอยู่
เออมันช่วยลุงหุ่นวะราคาพันผวนชิบหายเลย
บ้านป่านสล็อต
ผมก็กะจ่ายแทนของพี่เขาด้วย พร้อมของผมไปเลย พี่อ่ะ คิดดอกเท่าไหร่
มึงนี่เสือกยังว่าบักหนาไล่ ของมึง มันก็ใกล้ฮอดมือแล้วเด้
แต่ตัวของเอาบุหลอดอยู่ไปช่วยเพื่อนไอ้มึงอ่ะ
อืมจะเอ็นดูเขาไอ้เนาะ
กระสันก็เป็นสิบห้าสต็อปรวมมึงนั่นบักบันเจิด
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยไอ้เอาโอเค
นึกว่าเฉียว
ได้ครับ
มึงเว่าแล้วนะ ถ้ามึงเฮ็ดบ่ได้คือที่มึงเว่าไว้ กูมึงขึ้นสิบเถื่อ ไปไปครับ
ลูกผู้ชายพูดแล้วไม่คืนคำสบายแล้วกูมีคนใจให้
เอาพี่แล้วงานกินยาผมอ่ะ
อะไรเนี่ยได้ตีกูมีต่างใจเว้ย
ไอ
ผมติดแกยวนสามสต็อป ใส่ผมนำเลยครับขอบคุณครับไปแล้วกันบ๊ายบาย
กูยังเอาตัวเองไม่รอดเนี่ย
ถ้ามึงบ่เป็นนายเจ้าของ จ้างมึงกับบ่มีเงินมาใช้กูไปลูกน้อง
คนเราย่อมใจเจ้าอีตั้งแต่เจ้าเป็นคนดีมานี่ฮะเจ้าคิดถึงหรือคิดผิดนี่ไปออกว่าจะ ยังจ่ายเงินได้เลยบัวชิบหายเบิดแล้ว
แม่นเจ้าติดรอติดเอกซะแล้วอ่ะติดมากซะด้วย
ถ้าไม่เป็นนายตัวเองนายตัวเองเหี้ยอะไรวะ
ก็สิประมาณว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเอียงนี่แหละมั้ง
เออขอคิดออกแล้ว เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
พูดเศร้าร้านก๋วยเตี๋ยวผู้ใดก็มีแม่นบ่เอื้อยมึงอ่ะก็มีที่ไปแย่งลูกค้าเขาเฮ็ดหยัง
โอ้ เชื่อมึงชิบหายกันเบิด
เดี๋ยวเขามาตีมึงสิเก็บหมอท่านตี น้ำ น้ำไม่พาไปดิ
เฮ้ย ใช่เลยน้องรัก
ครับ
เราจะเปิดร้านขายน้ำคนเรามันต้องกินน้ำทุกชั่วโมงเราจะได้มีเงินใจสโตบไอเสือเพชรมันอ่าไปไงเออ
เขาจะสตอดไม่ใช่ไปเปิดร้าน
อืม เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ นี่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่นี่
มึงเด็กไม่ใช่ปะ
รักเจ้ามากจริง
เฮ้ยสีร้านนี้มึงนี่สิเปิดร้านนี้ต้องมีอย่างหน่อยซี่สตอดดิแบบร้านโง่ๆอ่ะไปเซาเขาอ่ะสตอดไปซื้อกาวกูดินี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 มี
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าไม่ได้ไม่ได้แท้
บักเสือยังวะ
เสือเพชรป่ะ
เสือเพชรเฮ้ยให้คุยมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาพี่ไอ้ของที่มาหน่อย นี่ กำลังเหรอวะ แข็ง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  มันเป็นจะมีคนบ่ละไอ้เปิดย่ำนี่
มีเนี่ยทำไมจะไม่มีเราต้องทำอะไรให้มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาคนมันเข้ามาแล้วมันอยู่ที่เราจะทำหรือเปล่าเนี่ย
ย่ำมาขึ้น
เออ new marketing ไม่รู้จักเหรอ
แก้วน้องนมเย็นในแก้ว
อ้าวนี่งานมึงไม่เห็นเลยลูกค้ามาแล้วกูบอกแล้วมันมึงจะขายได้เป็นไงล่ะ
มีแต่คน
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง
เอายกล้อไหมพี่เบาเอายกล้อไหมโอเลี้ยงอ่ะ
ได้แล้วครับ
อะไรวะ หูเลยกู ไก่หอดมือใจเหรอ อุ้ยไปกันนี่นี่
เจ้าสิไปใส่สิมาทิมกันกลางทางแดงเดียว
กูมีนัดกับผู้สาวอ่ะ
อู้ยผู้สาวทางไหนอี บ่เคยเห็นมีกักเถื่อ
อีไม่บ้านแพงดิ
อ๋อมันเป็นพักแป้งแตงโม ไปละ
เฮ้ย มึงเสียคุยจังได บัดมือมีลูกค้าอยู่ผู้เดียวไอ้บัวนี่
อ๋อนั่นงานลูกค้ามาแล้ว
ผู้สาวกูมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียเพชรมากเลย
ว่าไงสิบห้า
โอ้ยผมบ่มีคน
มึงจะขายไฟไอ้มึงไง
เอาโอเลี้ยงเย็นก่อนไหมครับลูกค้า
กูบ่มีเวลามาเล่นของให้หน่อยกับมึงเด้อ อันบ่มีใจ มึงก็เก็บของออกจากเขตนี้ไป
โพโลไปเอาไว้พี่แกหน่อยไป
เข้าไปได้ครับ นั่งก่อนนะพี่
นั่งกันนั่ง
พี่นั่ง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 พี่ กินปากไปปะ เจ้าแน่ใจเลยบ่พี่ว่าเจ้าสีใส่มันน่ะ ทานให้อารวยนะครับ
นี่มึงสิเล่นตลกยังกับกู ได้ กระสันกูสิสั่งสอนมึง ให้รู้ว่ากวนตีนกูมันสิเจอยัง ลูกน้อง ถือมัน
หอมหอมหน่อยนะครับ
เอาแม่ มึงกล้า
มึงอย่ามาห้ามกู
นี่
มึงนี่มันหลายที
บ่คุ้มไม่บ่คุ้ม
มึงไม่ต้อง
คุ้มเฮ้ยทำอะไรมึงกูวะ
อายุคือว่า
มึงไม่ต้อง มึงจะไปตะครุบเลยมันทำไม
อุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะกินกันไปเลย เฮ้ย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 
โอเคครับ
ลุก
ผมขอผมขอ
ลุกมึงลุก
ยังไงก็ได้
ลุก
เชื่อผมไหม
กูบอกให้มึงลุก
เชื่อผมไหม
มึงไม่ต้องลุกกูบอกให้มึงลุก
ไอ้
ลุกมา
เฮ้ยอย่าดิด
ลูกน้อง เอาน้ำมากินดู คอแห้ง แอล แอลลูกเจมิวนี่ มึงแอลมันบ่แอลลูกเจมิวมันบ่
มึงรู้ชื่อแม่กูได้ไงเนี่ย
มึงมึงจำกูได้บ่กูเด้กูเด้
มึง
กูหินเด้
เฮ้ยมึงไอหิน เฮ้ยลูกค้าประจำแม่กูนี่หว่าเอาหินเพื่อน
เป็นหยังมึงคือบอกกูว่ามึงซื้อหยังแต่ที่แรกวะ
พอกูจะพูดลูกน้องมึงแม่งก็จะเอากูอย่างเดียวไง
หูแหลง มึงจำได้บ่เดี๋ยวเคยคุยกันไว้ ว่าเฮาใหญ่ไป เอาสิว่าเปลี่ยนเขตนี้น้ำกัน
เออ กูว่ากูลืมแล้วว่ะ กูว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างอ่ะ เพื่อที่มันจะได้เข้มแข็งขึ้น
อืมหูแหลง ขอก่อนมึงจะเทียนให้เพื่อน โอ้โหเนี่ย จำมึงไม่ได้เลยเนี่ยลายมึงเต็มตัวอย่างงี้ใครจะจำได้ล่ะ
กูก็จำมึงไม่ได้เหมือนกัน
โอ้เกือบแย่มึงเนี่ย
ไม่ได้พกมาไม่ได้พกมาต้องพกมาแล้วมึงก็เลี้ยวเหมือนกัน
เกือบแล้ว
บอกให้
เอาขึ้นมาโอ้โห
เฮ้ยไม่เนี่ย เอาเอาไอ้ไอ้ไอ้มันตายแล้วมันตายแล้ว
ยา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 
เรื่องทรงเรื่องสวยอ่ะ มึงไม่ต้องจ่ายกูแล้วก็ได้เพื่อนขอให้กูได้โอเลี้ยงวันละแก้วก็พอ
อย่างนั้นสบายแต่กูจะบอกอะไรให้นะที่มึงกินโอเลี้ยงเนี่ยมันเป็นสูตรที่เด็ดของแม่กูเลยแม่ MiW แน่สำหรับสายกาแฟต้องคาราเมลด้วยเพื่อนจำไว้
เอานี่เลย
ส่วนอันนี้ใบเตยชื่นใจแบบสดชื่นเลยนี่นานๆเจอทีเฮ้ยว่าแต่แถวบ้านมึงกินต้มปะวะ
กินดิ
อ่ะนี่อันนี้เป็นทีเด็ดเลยทีเด็ดของกูเลยนี่ตัวนี้
ไหวแล้วเนี่ย
เออถ้าวันไหนมึงกินต้มนะมึงอย่าลืมใส่กูบอกให้ว่าโคตรชื่นใจมึงเชื่อกู MiW สูตรแม่กูเอง
โอ้โหกูตามหาไป
อันนี้กูให้มึง
เนี่ย
สนับสนุนโดย MiW สมุนไพรขมต้องผสม MiW
แล้วผมจะไปหาสวยจากไหนมาจ่ายพี่ล่ะ เอาไป
เอาเลย
พี่ครับ
ไม่มอง
แล้วผมจะไปหาสวยจากไหน Action แล้วผมจะไปหาสวย ไอ้สัส ไอ้เหี้ยสวยพูดแบบผีปอบ โอ้ยบักฮานี่โอ้ยอย่าให้ค่อยว่าวเด้อค่อยค่อยว่าวว่าวว่าวว่าถูกแล้ว กูมาซื้อคุ้ย ถูกโต๊ะเลยบอก
แม่ได้ตัวนี้
จักหน่อยว่าวได้จักหน่อยเด้อ
แม่คนละว่าวคนละว่าว
อ๋อคนละว่าว
แฮ่มันจีประมาณนี้ เป็นไง
ท้องท้องยังวะ จักรแลสิเปียกเดียว
Action
นี่จะขูดลิ้นจะไปถึงไหนวะ
ขอเขารอบครับคิดคิดก่อนพูดนะ
รีบไป
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอานะ
โอเคมา
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวตึงๆหาย
ได้ครับ
เดี๋ยวมาเลยโอ้ยผู้ที่สายก็เด็นออกมาเลยเมื่อกี้แม่งพุ่งออกเลย
ที่จะขีดรีดกันไปถึงไหนวะขีดรีด
พร้อมพร้อมพร้อม
ขูดรีด
โอ้ยปวดเดียว
ดูขูดรีดเอ้ยแม่ง แป๊บนึงสติขอสติหน่อย
จะที่มาปัญญาอ่อน
ไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยกันมึงไปไกลเลย
เออมา
ดูดิ
มาแล้วมาแล้ว
มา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 
โอเค
Set and action
เดี๋ยวเดี๋ยว หยอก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 ตรงไหนตรงไหน
ตรงท้องพี่ตรงท้อง
ตรงท้องนะ
ผมจะตามพี่ไปเออ
ฮะเดี๋ยว
Set and action
มึงว่าแล้วนะ
จบแล้ว
จบแล้วอีมึงมันก็ให้ฮอตโอ้
แล้วว่าเราเปิดน้ำแม่งเลยดีกว่า อะไรวะ
เปิดน้ำเปิดร้านน้ำด้วยเอ้าน้องรักนี่ใคร
แล้วว่าเราเปิดน้ำ
ร้านน้ำเปิดน้ำ
แล้วว่าเราเปิดร้าน ยี่รัวครับแล้วว่าเราเปิดน้ำ
เปิดน้
เอามา แล้วว่าเราเปิด ไอ้ขี้
ไอ้เหี้ย
ยิ้มลงเอาเท่าไหร่
เอาห้า
ห้าอะไรแปดสิบ โอ้ยมาผีปอบเอ้ยบ้าเนี่ยแปดสิบโอ้ย บักบึกบักบึก
โอ้ยอยากเล่า
แปดสิบไว้สองนี่สอง
เออบอกเกี่ยวเด้อ
ให้สอง
บอกกันเอาเด้อ
เออ
โอ้ย
โอ้ยตบไหล่กูแล้ว เออ